ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ກັນຄືເກົ່າທາງຊ່ອງແຫກຕາ ຊາແນວ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປງານດອງເນາະ ຢູ່ເມືອງມະຫາໄຊ ໄລຍະທາງຈາກໄຊບົວທອງມາຫາເມືອງມະຫາໄຊກໍຊິປະມານ ສາມສິບ ກວ່າຫຼັກນະ ຈັ່ງໃດກໍຕິดตามไปนำกันนะ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องแหกตา ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมหวังเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อ ไปกันเลย Let's go และแล้วเราก็มาฮอดงานดองแล้วบ้านสร้างพอกเมืองมหาไชเนาะ มาฮอดหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมแรงๆเนาะ บรรยา อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านๆเนาะ บรรยากาศงานดองเขตนอกของเมืองมหาไชเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็รับชมไปนำกันเด้อ อันนี้เพิ่นก็แห่เขยมาแล้วเพิ่นก็ได้รำขอลูกตาหรือว่าขอเพิ่นผู้ใหญ่สุดของเรือนเจ้าสาว เพื่อให้เจ้าบ่าวขึ้นไปสู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานสู่ เจ้าบ่าวสิได้มาอยู่เรือนเจ้าสาวก็เลยรำ พิธีการนี้ก็คือรำก่อนสิขอขึ้นเรือนขึ้นชาน นี่ก็คือฮีตคองของเพิ่นที่เคยปฏิบัติกันมาแต่ดึกดำบรรพ์พู้นแหละ เพิ่นก็ยังนำมาใช้อยู่คือเก่าเนาะ
บ่หนอคันแผ่นดินทอเปียก็ขออยู่น้ำลูกตานี่แหละ บ่หนอลุงตาเอ้ย เคยก็มาฮอดแล้วไข่ก็คือลวงเอาซ้ำในท้องไข่ก็คือว่างเอาเลยในท้อง บ่หนอลุงตาเอ้ยเคยนี่มาคือเจ้าคือน้องยอดใจเคยนี่มาก่อนเจ้าคือไปบัดก่อนนั้นเคย เดี๋ยวนี้คันว่าไม่ก็หกต้นยาเคยก็หับได้นะลุงตา ไม่กระบากพันเหนียวลูกเคยก็หับได้ หัวน้อคันไม่ไผ่น้ำสนสนทำไดลูกเคยก็หับได้นะแม่ลุงตาเอ้ยเดี๋ยวนี้คันว่าคันหน้าหกลูกเคยก็รักขางอยู่เด้ลุงตา คันว่าคันหน้าบางลูกเคยก็หับปานอยู่ไหนลุงตาเอ้ยคันพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านั้นขี่ค้านให้นั่งอยู่ในเฮือนเด้อลุงตาเอ้ย บ่ดอนยาลูกตาเอ้ยสอบขน่อยบ่สมความคือขน่อยบ่ คันมาสอบขน่อยแล้วคันไหน
อันนี้คือพิธีขอขึ้นเฮือนเนาะ ตั้งฝ่ายเจ้าบ่าวมา แห่เขยมาขึ้นเฮือนเจ้าสาวขอขึ้นเฮือนแต่ก็ เพิ่นก็มีการล่ำการหยังเนาะนี่คือประเพณีชนเผ่าผู้ไทยของเฮา
คันแกงเป็นน้ำค้าอะไร คันบุญตามตามเจ้าผู้ไทยมาลูกตาเอ้ย
เลยอยากมาให้เห็น อยากสัมภาษณ์ตัวเป็นเป็น ว่าเนื้อยินสิงามแต่ว่า ไม่รู้จักแม่สาวสะเลบ้านนา ไม่รู้จัก
เฮ็ดอะไร
ยังไงนี่
ฮะ
ต่อนั่งหันเล่าอ่ะ
นั่งกันแล้ว
ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียก็ปล่อยเจ้าดาว บอกกังวลเมียน้องอายคนงามเมียเมื่อยตามเว้าแท้ แม่นบ่นอ
เอาเกี่ยวกันแน่เกี่ยวกันแน่พี่น้องเกี่ยวกันเด้อ ต้องพระเพชรของเพชรของผมตั้งสังฆาเป็นเลยนะ ขอให้เอายมันขวัญเจเดอร์ปรารถนาที่ไหนขอให้ที่มันขอรับ เออ
ต้องขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆบ่ได้เห็นเจ้าสาวซ้ำคนหลายแรง
เอาความตั้งใจท่านเติมเพชรดีขอให้มันขวัญ